มันเป็นหัวข้อในเรื่องของนะครับ หัวข้อในเรื่องของการกำหนดนะครับในเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการที่พยายามจะเอาตลาดนะครับเป็นตัวกั้นแบ่งนะครับในเรื่องของการมอง เอ็ม ซี ก็ เอ็ม อาร์ ในตลาดของผู้ขายน้อยรายนะครับ ตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับบทนี้นะครับก็ยังอยากให้ผู้เรียนนะครับให้ความสำคัญกับการพิจารณาส่วนที่ marginal cost กับ marginal revenue marginal ส่วนเพิ่ม นะครับส่วนเพิ่มของอะไรครับต้นทุนส่วนเพิ่มที่เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งที่หวังให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น marginal revenue นะครับ ต้นทุนส่วนเพิ่ม marginal cost นะครับ marginal cost เอ็ม ซี marginal revenue เอ็ม อาร์ เอ็ม ซี กับ เอ็ม อาร์ หัวใจสำคัญของการพิจารณาหาจุดที่กำลังการผลิตที่เหมาะสมณคิวนั้นๆแล้วมันจะรอดไม่รอดเราไปดูที่ราคาที่เราขายและราคาที่เราขายเราไปดูต่อที่อะไรครับต้นทุน average เอ ที ซี นะครับ เอ ที ซี เกิดจากอะไรครับเกิดจาก เอ เอฟ ซี บวก เอ วี ซี นะครับ ก็ยังมีอยากให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์และอธิบายความหมายของเข้าใจในเรื่องของการใช้เรื่อง เอ็ม ซี กับ เอ็ม อาร์ นะครับอธิบาย เอ็ม ซี และ เอ็ม อาร์ ในตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์และแข่งขันไม่สมบูรณ์ในประเภทของตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับรวมถึงการพิจารณาตลาดและกำไรของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ ตลาดผู้ขายน้อยรายตลาดผู้ขายน้อยรายคืออะไรครับ คือบอกแล้วชื่อมันน้อย โอลิโกโพลีเป็นหน่วยธุรกิจจำนวนน้อยปริมาณสินค้าของหน่วยธุรกิจแต่ละรายมีสัดส่วนที่สูงดังนั้นการดำเนิน นโยบายของหน่วยธุรกิจหรือผู้ขายแต่ละรายจึงมีผลกระทบซึ่งกันและกันสินค้าหรือบริการที่ผู้ซื้อขายอาจมีลักษณะเหมือนกันหรืออาจแตกต่างกันแต่สามารถใช้แทนกันได้ หน่วยธุรกิจบางรายอาจดำเนินนโยบายอิสระแต่บางรายอาจพยายามรวมตัวกับ หน่วยธุรกิจรายอื่นเพื่อแสวงหากำไรสูงสุดเช่นการรวมกลุ่มกันหรือการลักษณะที่เรียกว่าหัวนะครับหรือเรียกว่ากลุ่ม โอเปก นะครับ The Organization of Petro- Petroleum Exporting Country นะครับในเศรษฐศาสตร์มหภาคบอกนะครับคือกลุ่มที่อยู่ในแถบประเทศที่มีวัตถุดิบที่เหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรายประเทศเลยครับคือกลุ่มประเทศที่ผลิตน้ำมันน้ำมันเกิดจากอะไรเกิดจากฟอสซิลฟอสซิลคืออะไรครับคือสารซากพืชซากสัตว์ซึ่งถูกการหมักหมมและฝังอยู่ในใต้ดินความฝังอยู่ในใต้ดินอันนี้วิทยาศาสตร์แบบพื้นฐานนะครับพออยู่ในพื้นใต้ดินเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนนะครับจากการ ที่มีการแปรเปลี่ยนปฏิกิริยาต่างๆณอากาศที่มันเกิดขึ้นก็บอกว่ามันจะเกิดในอากาศร้อนมันถูกสะสมกันกลุ่มประเทศที่เป็นอาหรับโพกผ้าพอนึกออกใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับซาอุดิอาระเบียอิรักอิหร่านซาอุ มีอะไรครับคูเวต นึกออกใช่ไหมครับกลุ่มประเภทนี้ครับเขามีมีวัตถุดิบที่เรียกว่าเป็นน้ำมันพอมันมีน้ำมันซึ่งต้นทุนตอนแรกเขาเยอะเขาก็รวมกลุ่มกันผลิตน้ำมันอันนี้ไปสอนเศรษฐศาสตร์มหภาคไปเลยนะครับบอกว่าพอทำน้ำมันสิ่งที่ตามมาอเมริกาจริงๆก็มีประเทศไทยก็มีนะครับจริงๆอยู่แท่งขุดเจาะน้ำมันอยู่กลางอ่าวไทยซึ่งประเทศไทยเทคโนโลยีการผลิต ถูกผูกขาดโดยบริษัทปิโตรเคมีคอลนะครับหรือปตทนะครับก็จะมีบริษัทในเครือเช่นปตทสผบริษัทที่เกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำมันนะครับ พี ที ที จี ซี เคยได้ยินไหมครับปตทที่เป็นเรื่องของการใช้แก๊สเพื่อการผลิตน้ำมันหรือการกลุ่มที่ปัจจุบันก็มีการร่วมควบรวมกิจการกับบางจากมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับการผลิตน้ำมันที่มันรวมกลุ่มกันในเดิมของกลุ่มประเทศโอเปกมันมีต้นทุนน้ำมันต้นทุนมันเยอะการผลิตราคามันสูงเขาจะไม่แข่งเรื่องราคาราคาถูกการที่เขากำหนดมาแล้วว่าทุกประเทศมีกำไรกำไรมากกำไรน้อยขึ้นกับต้นทุนเพราะเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายวันดีคืนดีเขาก็มีการปรับราคาไปเรื่อยๆเพราะเป็นเจ้าตลาดนี่นะครับวันดีคืนดีอเมริกานะครับอเมริกาพบว่าจริงๆเขาก็มีนะ เขามีรัฐที่เป็นพอขุดเจาะน้ำมันประเทศไทยก็มีบอกไปแล้วนะครับพอพอดีตัวผู้สอนเองก็มีโอกาสได้ไปเจอขั้นขุดเจาะน้ำมันที่ได้เคยอยู่สัมปทานครับแต่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งหนึ่งในชีวิตขึ้นไปปุ๊บมันก็คงเคงคงเคงซึ่งสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ฮออาจจะดีขึ้นแล้วก็เสียงของใบพัดดังมากจำได้ บอกตัวเองเลยว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือนะไปสวรรค์เลย เพราะจริงๆแล้วตอนที่ไปดูครับมันก็ต้องบินขุดเจาะไปอยู่กลางอ่าวไทยนะครับก็ขึ้นฮอไปไปดูแท่นขุดเจาะน้ำมันสมัยนั้นเป็นของ นะครับ ชื่อยูโนแคลนะครับยูโนแคล อันนี้คงเอ่ยนามได้มันเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการทำรับสัมปทานขุดเจาะน้ำมันซึ่งปัจจุบันก็เป็นบริษัทเชฟรอนของอเมริกาก็มาทำเรื่องในการใช้เทคโนโลยีการขุดเจาะลงไปใต้พื้นนะครับในอ่าวในทะเลเพราะเขาบอกว่าในมีการทับถมแล้วขุดขึ้นมาพอขุดขึ้นมาก็เข้ากระบวนการปั่นกัน ให้พลังงานนะครับปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาลบอกว่าประเทศทุกประเทศใช้พลังงานประเทศไทยก็พยายามจะหาพลังงานทดแทนนะครับถ้าใครมีความสนใจเรื่องพลังงานทดแทนปัจจุบันมีเยอะแล้วนะครับพลังงานทดแทนด้านอะไรบ้างครับพลังงานทดแทนด้านลม นะครับ มีพลังงานทดแทนที่กำลังมาแรงตอนนี้คือพลังงานทดแทนจากขยะ เอาขยะมาเผาสันดาปซึ่งจริงๆแล้วปัญหาคือขยะมันมีอยู่เยอะแต่ปัญหาการที่จะมาทำทำลายหรือการทำอะไรเนี่ยมันมีปัญหาเพราะจริงๆหลายจังหวัดที่มีการขุดฝังกลบขยะเช่นนะครับในกรุงเทพไทยในกรุงเทพเนี่ยแถบชานเมืองจะมีเล็กๆบ้างแต่ถ้าเป็นข้ามเป็นจังหวัดพวกปทุมจะมีครับสระบุรีจะมีครับแต่ถามถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรจะเกิดขึ้น การที่มันเป็นพลังงานที่เกิดจากขยะนะครับมันจะต้องได้รับการยอมรับไม่งั้นค่าชาวบ้านมีประเด็นถูกไหมครับซึ่งพวกเนี้ยมันมีกำไรนะครับเขาจะพยายามจะมีการขายหน่วยนะครับพวก พี พี นะครับบริษัทที่รับจ้างทำพลังงานจากลมมั่งพลังงานจากนะครับการใช้นะครับพลังงานจากน้ำพลังงานจากการเคลื่อนไหวนะครับพลังงานจากขยะ นะครับหรือบริษัทน้ำตาลนะครับยังใช้ชานอ้อย นะครับอึ้งไปเหมือนกันนะครับเพิ่งรู้เทคโนโลยีพวกนี้เหมือนกันนะครับจริงๆการที่เป็นที่ปรึกษาก็จะทำให้เรามีความรู้ในหลายด้านมากขึ้นนะครับเราไม่เคยมีความรู้น้ำตาลเราก็จะรู้เราไม่เคยมีความรู้ยาสีฟันเราก็รู้เราไม่เคยมีความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับการทำน้ำเพราะนักวิจัยก็ทำอยู่แล้วนะการแปรรูปพวกนี้ครับตลาดนะครับถ้ามันผู้ขายเยอะนะครับมันก็ราคา ราคาคงแข่งขันไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ตลาดผู้ขายน้อยรายราคาเนี่ยมันจะไม่แข่งกันแน่นอนนะครับเพราะว่ารู้ว่าสามารถชดเชยได้ถูกไหมครับสิ่งที่เขาทำคือรวมกลุ่มกันตั้งราคากลางขึ้นให้ราคากลางที่ทุกคนสามารถอยู่ได้จะไม่เอาราคาตัดกันนะครับฉะนั้นเป็นการแข่งขันด้านด้านราคาจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้นั้นเป็นการสร้างแบรนด์การโฆษณาการเข้าใจสื่อถึงสิ่งที่ได้จากตัว Product นั้นๆการเข้าออกของธุรกิจมีไหมครับมันผู้ขายในรายการลงทุนมันใหญ่นะครับมันก็มีเรื่องของการลงทุนนะครับนอกจากนะครับการรวมกลุ่มที่เล่าไปนะครับเป็นการรวมกลุ่มของประเทศในกลุ่มประเทศโอเปกการรวมกลุ่มในเรื่องของ นะครับเราเรียกว่า อี ยู เคยได้ยินไหมครับนั่นระดับประเทศนะครับรวมกลุ่มเพื่อการใช้เงินตราสกุลเดียวกันกีดกันเงินตราสกุลอื่นนะครับคือเงินยูโรเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับเราอาจจะดูในเรื่องของธุรกิจที่ชัดเจนนิดนึงน้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำอัดลม นะครับมันมีส่วนของน้ำนะครับของค่ายดังสมัยก่อนสองค่ายนะครับ นะครับเรียกว่าค่ายน้ำดำของโค้กกับเป๊ปซี่นะครับค่ายพวกนี้ครับมันจะมีเรื่องของราคาที่ไม่ทำที่เขาจะไม่ยอมแข่งกันคือค่ากระป๋องหนึ่งขายที่สิบห้าบาทเฉลี่ยนะครับกระป๋องที่เราบริโภคน้ำลมสิบห้าบาทอีกค่ายหนึ่งก็สิบห้าบาทเขาจะไม่มาลดเหลือสิบสามบาทเขารู้ว่าถ้าเขาลดสิบสามบาทอีกค่ายหนึ่งก็จะลดเหลือสิบสามบาท ครับสิ่งที่ตามมานั่นก็คือกำไรเขาจะหายไปทั้งคู่ซึ่งจะไม่ไม่มีเรื่องของราคามาแข่งขันเลยเห็นไหมครับฉะนั้น ครับการแข่งขันจึงพยายามจะต้องมีความอย่างอื่นเช่นการดื่มเป๊ปซี่และให้รู้สึกถึงความซ่าหรือการเข้ามีอีเวนต์นะครับใช้เป๊ปซี่ในการแลกหางตั๋วหรือใช้กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับหรือกลุ่มโค้กพยายามจะสร้างทำ product นะครับอาจมีการใช้เพลงใช้สื่อนะครับหรือการโฆษณาที่มองให้เห็นว่าการบริโภคโค้กนะครับมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นหนุ่มสาวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีงานมีอีเวนต์นะครับก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์เห็นไหมครับตลาดตรงนี้เราจะยกตัวอย่างว่าตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับ การตอบโต้สามารถเป็นนะครับจริงๆเขาก็จะไม่ใช่เรื่องราคาแต่ถามว่ามันสามารถตัดราคากันได้ไหมได้ นะครับใช้กลยุทธ์ด้านอื่นนะครับนั่นก็คือการสร้างนะครับในเรื่องของคุณภาพความตระหนักนะครับภาพลักษณ์แบรนด์ นะครับโดยปกตินะครับก็คือการรวมหัวกันกำหนดราคาหรือปริมาณสินค้าที่ออกขายตัวอย่างเช่นรถยนต์นะครับรถยนต์จริงๆเขาบอกว่าตลาดผู้ขายน้อยรายมีคนเคยถามผมว่า เอ้ยมันนับไปนับมามากกว่าสิบยี่ห้อผมเลยบอกเอ้ยผู้ขายน้อยรายนี่เอาเอามือเท้าอะไรนะนิ้วมือบวกนิ้วเท้าแล้วกันไม่น่าเกินยี่สิบรายอืมนับไปนับมาเขาพยายามนับก็ไม่ถึงยี่สิบจริงๆนะครับถ้าปูนซีเมนต์ในประเทศไทยนี่ค่อนข้างชัดมีปูนใหญ่ปูนกลางปูนเล็ก นะครับ เรามาดูต่อกันนะครับ จากนะครับลักษณะของ เรามาดูที่กราฟ แกนตั้งนะครับ แกนตั้งคือ P แกนนอนคือ Q นะครับลักษณะของกราฟเนี่ยครับเราจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น นะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ ความต้องการสินค้านะครับ ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ราคา โอ พี นะครับ นะครับไม่ว่าผู้ประกอบการนะครับจะมีความต้องการนะครับในการขายสินค้านะครับเขาจะไม่แข่งเรื่องราคาอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีการแข่งราคาการลดราคาสินค้าจาก โอ พี นะครับจาก โอ พี หนึ่ง เห็น โอ พี หนึ่ง ไหมครับ โอ พี หนึ่ง นะครับ คาดว่าจะขายได้ในสัดส่วนของ พี บี นะครับเห็นไหมครับ ถ้าลดราคามาเหลือ พี หนึ่ง สิ่งที่ตามมานะครับ โอ พี หนึ่ง นะครับ จะขายได้ที่ พี หนึ่ง บี นะครับ ขายได้จริงที่ พี หนึ่ง ซี เพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากความต้องการนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะรายอื่นก็จะมีการลดราคาเข้ามาแข่งด้วย เห็นไหมครับ สมมติว่ามี demand ที่เกิดขึ้นนะครับ demand ในการผลิตของตลาดแบบสินค้าแบบ นะครับเส้นอุปสงค์ของตลาดผู้ขายน้อยรายแบบหักงอนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายกราฟนะครับ แต่แบบกราฟเนี่ยเป็นแบบ basic สุดเพื่ออธิบายในเรื่องของผู้ขายน้อยรายนะครับ มองถึงการแข่งขันนะครับ ในเรื่องของการที่นะครับลดราคาสินค้าจาก โอ พี หนึ่ง นะครับ หรือการขึ้นราคาสินค้าเป็น โอ พี สอง เห็นไหมครับ คาดว่าถ้าการขึ้นราคาสินค้าเป็น โอ พี สอง คาดว่าจะขายได้ใน พี สอง ดี เห็น พี สอง ดี ไหมครับ ขายได้จริงคือ พี สอง อี นะครับ นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ในสิ่งที่เราคาดการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะเวลาเราคาดการณ์นะครับ คาดว่าจะขายได้ พี ดี พี สอง ดี เห็นไหมครับ ขายได้จริงคือ พี สอง อี เวลาลดราคาเราขายเราคาดว่าเราจะขายได้ พี หนึ่ง บี แต่ขายได้จริงคือ พี หนึ่ง ซี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เอ็ม อาร์ ก็จะมีสองพ่วงที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับเขาเรียกว่าอุปสงค์แบบหักงอนะครับ ก็คือการที่เราผู้ขายพยายามจะพยายามขายสินค้าตามความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ในกรณีที่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น กรณีที่สินค้านั้นนะครับ ผู้ขายลดราคานะครับและคาดว่าจะกระทำให้ผู้บริโภคเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วผู้บริโภคอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะหรือการที่ขึ้นราคาไปนะครับ คาดว่าจะมีผลต่อการผู้บริโภคนะครับเส้นอุปสงค์ใหม่ก็จะกลายเป็น E นะครับ E ที่เป็นสีฟ้าๆแล้วก็เป็นจุดเชื่อมระหว่างสีสีดำกับสีน้ำเงินไอ้สีดำกับสีเขียว เพื่อเป็นหักงอเป็นรูปของจุดช่วงเรียกว่าจุดของ C นะครับ ส่วน เอ็ม อาร์ นะครับ จากที่เรารู้ว่า demand สองนะครับกับ demand หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการลดราคานะครับ เอ็ม อาร์ ที่เกิดขึ้นลักษณะยังจำได้ใช่ไหมครับ marginal revenue demand เท่ากับเส้น เอ อาร์ เท่ากับเส้นของ P ในตลาดอะไรครับ ตลาดผูกขาด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลายเป็นตลาดอะไรครับ กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด และก็พัฒนาเป็นตลาดผู้ขายน้อยราย demand มองว่าเป็นสองรายนะครับ มีการเชื่อมตัดต่อกันนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับ เอ็ม อาร์ ที่เกิดขึ้นของแต่ละรายก็จะมีลักษณะนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะ เอ็ม อาร์ อันแรกนี่เคลื่อนไปตามเส้นของ ดี สอง และ เอ็ม อาร์ หลังเคลื่อนไปตามเส้นของ เส้นของอะไรครับ เส้นของ ดี หนึ่ง เอ็ม อาร์ สอง นะครับ เป็นการที่ผู้ผลิตนะครับของบนเส้น demand สอง ส่วน เอ็ม อาร์ หนึ่ง เคลื่อนไปตามลักษณะของเส้น demand หนึ่ง ส่วนที่มันมีการใช้เรื่องของราคานะครับ จะต่อให้เกิดลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ทันไหมครับ กลับไปดู กำลังอธิบายเรื่องเส้นอุปสงค์ของตลาดผู้ขายน้อยรายแบบหักงอ จริงๆแล้วทางเศรษฐศาสตร์นะครับ คนที่เรียนเศรษฐศาสตร์แล้วไม่ได้อยู่คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ไมโครเนี่ยเขาก็จะแค่วางพื้นให้นะครับ แต่พอเราเรียนในระดับสูงขึ้นนะครับ ในเรื่องของพื้นฐานเนี่ย มันถูกจะให้ความรู้มากขึ้นในเรื่องของการทำวิจัยนะครับ คือการเก็บรวบรวมข้อมูล การพัฒนาข้อมูลของสินค้าครับ เปรียบเทียบกับคู่แข่ง การเปลี่ยนแปลงของราคา การเปลี่ยนแปลงของปริมาณ การเปลี่ยนแปลงของรายได้ การมองสินค้าว่าสินค้าคู่แข่งเป็นสินค้าที่มันทดแทนกันไหม ในตัวที่เราเลือกหรือสินค้าที่ใช้ประกอบกันนะครับ ในเรื่องของ demand นะครับ ในการตั้งราคานะครับ หรือการที่ผู้ขายพยายามจะขายสินค้าตัวเอง ก็พยายามจะอยู่จากตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับ ไปไปพัฒนาสู่ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ โดยพัฒนาเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยราย และเป็นตลาดผูกขาดโดยที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในตลาดผูกขาดสิ่งที่ตามมาก็คือผู้ขายก็จะได้ส่วนที่เป็นนะครับ consumer นะครับ นะครับ consumer surplus ไปทั้งหมดนะครับ เป็นของเป็น producer surplus นะครับ consumer surplus จะไม่เหลือ จะเหลือแต่ producer surplus แต่ในส่วนของตลาดผู้ขายน้อยรายมองถึงการการใช้กลยุทธ์เรื่องราคานะครับ การลดราคามาสิ่งที่ตามมานะครับ price อยู่บนเส้นอะไรครับ เส้น เอ อาร์ นะครับ เอ อาร์ มีกี่เส้น มีสองเส้นนะครับ พอมี เอ อาร์ สองเส้น สิ่งที่ตามมานะครับ มันจะได้ส่วนของ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ก็จะมีสองเส้น เอ อาร์ มีสองเส้น เอ็ม อาร์ มีสองเส้น ณ ระดับราคาสูงๆนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ demand ที่อยู่บนเส้น ดี สอง ถ้าเป็นราคาต่ำๆเป็นเส้นของ ดี หนึ่ง นะครับ ดี สอง กับ ดี หนึ่ง เดิมอยู่คนละเส้นหรือเส้นเดียวกันครับ คนละเส้น แต่มีการปรับเปลี่ยนเรียกว่าหักงอนะครับ มันก็จะเลยกลายเป็น ดี สอง บางส่วนและ ดี หนึ่ง บางส่วน ส่วน เอ็ม อาร์ ก็เหมือนกัน เอ็ม อาร์ เนี่ยนะครับ จาก ดี สอง พื้นความสัมพันธ์มาจากเส้น marginal revenue เอ็ม สอง เอ็ม อาร์ สอง ส่วนเส้นของ ดี หนึ่ง นะครับ ความสัมพันธ์อยู่เส้นที่เส้น เอ็ม อาร์ หนึ่ง คราวนี้พอมีการปรับเปลี่ยนเรียกว่าเส้นอุปสงค์หักงอที่เรียกว่า นะครับ เรียกว่าเส้นจากนะครับสีฟ้าๆมารวมกับสีน้ำเงินนะครับ เส้น เอ็ม อาร์ จึงมีลักษณะเปลี่ยนไป จุดผลิตที่ดีนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่เราพิจารณาอยู่ก็คือ เอ็ม ซี เท่า เอ็ม อาร์ บอกแล้วนะครับ ทุกตลาดไม่ว่าแข่งขันสมบูรณ์ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดตลาดผู้ขายน้อยรายและตลาดผูกขาดจุดเริ่มต้นสตาร์ทที่อะไรครับ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ นะครับแต่ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ เนี่ยแล้วจะไปขายที่ price ไหนนะครับก็ไปดูมันบนเส้นอะไรครับเส้น เอ อาร์ หรือเส้น Demand โอเคนะครับซึ่งแต่ละตลาดจะมีลักษณะเส้นของ Demand หรือ เอ อาร์ ที่แตกต่างกันทันไหมครับคราวนี้อุปสงค์แบบหักงอจุดผลิตที่ดีที่สุดก็ยังเป็น เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ อยากออกขายออกขายที่ไหนครับ เอ็ม ซี ตัดกับ เอ็ม อาร์ นะครับ เอ็ม ซี ตัดกับ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ พอดีมันอยู่ตรงกลางระหว่างอุปสงค์หักงอนั้นครับผลิตสินค้าจึงออกมาขายอยู่ที่นะครับ โอ คิว หน่วยขายที่ราคา โอ พี บาทจะได้รับกำไรที่เรียกว่ากำไรเกินปกติ มันมีส่วนเชื่อมอยู่ถูกไหมครับ เอ็ม ซี ตัดกับ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ มีตัดกันปุ๊บลากขึ้นไปบนเส้น demand เพื่อหาราคา P ตัดกับเส้น เอ ซี หรือ เอ ที ซี เราจะได้ของต้นทุน นะครับ เห็นไหมครับส่วนที่หักงอเรียกว่า อี เอฟ สรุปจุดผลิตที่ดีที่สุดในตลาดนะครับของอุปสงค์นะครับในเรื่องของตลาดแข่งขันที่เรียกว่าแข่งขันไม่สมบูรณ์ในเรียกว่าตลาด ผู้ขายน้อยรายนะครับมองว่าสองรายผลิตสินค้าออกมา โอ คิว หน่วยขายในราคา โอ พี หน่วยได้รับกำไรเกินปกติในรูปของ พี เอ บี ซี เห็นไหมครับ พี เอ บี ซี ปริมาณและราคาในอุปสงค์แบบหักงอนี้จะอยู่ที่จุดเส้นที่มีการหักงอ นะครับเห็นไหมครับ ในกรณีที่เป็น เอ็ม ซี สอง เอ็ม ซี หนึ่ง กับ เอ็ม ซี สอง เอ ซี ก็จะเป็น เอ ซี สอง เอ ซี หนึ่ง นะครับ ดุลยภาพของตลาดผู้ขายน้อยรายไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับถ้าเป็นระยะสั้นก็จะสามารถที่มีกำไรปกติกำไรเกินปกติและขาดทุนได้แต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกำไรปกติกำไรเกินปกติเพราะขาดทุนจะไม่เกิดเพราะมันเป็นการผูกขาดนะครับเข้าสู่ลักษณะการผูกขาดและในระยะยาวระยะสั้นจะมีเรื่องของการลงทุนการลงทุนที่มีขนาดเยอะลงทุนต้นนะครับการแปรรูปการใช้น้ำอัดลมนะครับการลงทุนที่มันเยอะในตอนแรกนะครับในระยะสั้นอาจจะมีส่วนของขาดทุนเกิดขึ้นได้แต่ระยะยาวล่ะครับในตลาดผู้ขายน้อยรายมันถูกผูกขาดระยะยาวราคาที่มัน นะครับที่ปรับปรับเปลี่ยนสูงขึ้นไปเรื่อยๆจึงทำให้มีส่วนในเรื่องของกำไรปกติและกำไรเกินปกติได้ โดยสรุปนะครับในเรื่องของเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับอยากให้ผู้เรียนเข้าใจว่าเราพยายามจะดึงผู้เรียนให้เขาเห็นภาพในเรื่องของการพัฒนา ของความแตกต่างของตลาดแข่งขันสมบูรณ์และแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ Product ที่จะทำให้มีความแตกต่างจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับถ้าเราเรียนกันครั้งแรกเราเห็นได้ว่าเรามีการพูดถึงไปแล้วนั่นคือความแตกต่างอันแรกเรื่องจำนวนผลผลิตอันที่สองลักษณะสินค้าอันที่สามข้อกีดกันในการเข้าสู่ตลาดอันที่สี่อัตราการกระตุกตัวในในสินค้าและอันที่ห้าตัวอย่างสินค้าตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับบอกแล้วว่าแข่งขันสมบูรณ์กราฟมันก็คือผู้ผลิตผู้ขายจำนวนเยอะ มากที่สุดนะครับถ้าเป็นกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็จำนวนมากแต่น้อยกว่าแข่งขันสมบูรณ์แต่มากกว่าตลาดผู้ขายน้อยรายและ นะครับถ้าเป็นตลาดผู้ขายในรายชื่อมันบอกแล้วก็มีจำนวนน้อยลงแต่ถ้าผูกขาดส่วนใหญ่จะอยู่ในรายเดียว Product หรือสินค้านะครับถ้าเป็นแข่งขันสมบูรณ์ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผู้บริโภคก็จะตระหนักในรูปของแข่งขันสมบูรณ์ว่าลักษณะสินค้าเหมือนเหมือนกันตัวอย่างที่เห็นก็คือพวกข้าวพวกส้มนะครับผลไม้การเกษตรนี่ส่วนใหญ่สร้างความแตกต่างยากแต่พยายามจะสร้างความแตกต่างเพื่อเข้าสู่ตลาด นะครับในตลาดที่ว่ากึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือสร้างความแตกต่างขึ้นมานะครับนั่นคืออย่างอย่างอย่างที่บอกนะครับ Apple ก็อาจจะมีการติดโลโก้เข้าไปให้รู้สึกว่าซื้อแล้วคัด คิว ซี คัดคุณภาพมาเตรียมไว้นะครับหรือรสชาติที่มันถูกคัดสรรมานะครับตลาดผู้ขายในรายนะครับอย่างที่บอกนั่นนะมีทั้งเหมือนและแตกกันนะครับความแตกต่างที่มันถูกสร้างขึ้นมานะครับพวกอาหารพวกรถยนต์อาหารเสริมตลาดผู้ผูกขาดมันถูกผูกขาดนะ product มันจะจึงจึงจะค่อนข้างเหมือนเหมือนกันตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยครับนอกจากในเรื่องของรถยนต์อาหารเสริมเป็นเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออันนี้ชัดนะครับคือถ้าเรานับนิ้วจะพบว่าไม่เกินห้ารายถูกไหมครับในประเทศไทยก็มีค่าย ดี แท็ก นะครับ เอ เอส นะครับและค่ายของ True นะครับหรือ Orange เดิมเห็นไหมครับ ข้อกีดกันนะครับในตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับข้อกีดกันของการเข้าสู่ตลาดนะครับเราพยายามจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของราคาเป็นตัวหลักจำได้ใช่ไหมครับเป็นเรื่องของราคาเป็นตัวหลักตลาดกึ่งแข่งขันผูกขาดก็ไม่มีนะครับแต่ยังมีมากกว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์แต่ถ้าเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับการกีดกันมีลักษณะปานกลางส่วนตลาดผูกขาดนะครับลักษณะการกีดกันค่อนข้างสูงเพราะมันผูกขาดโดยกฎหมายผูกขาดโดยขนาดธุรกิจผูกขาดโดยเงินลงทุนจำนวนมหาศาลหรือผูกขาดโดยรัฐบาลเห็นไหมครับ การกระจุกตัวนะครับเนื่องจากเป็นสินค้าที่มีจำนวนมากมันกระจายไปนะครับใครออกไปก็จะไม่ค่อยรู้สึกสินค้ามีมากนะครับไม่กระจุกตัวนะครับตลาดแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ เริ่มมีการกระจุกตัวต่ำนะครับส่วนตลาดผู้ขายน้อยรายมีการกระจุกตัวปานกลางและตลาดผูกขาดเริ่มมีการกระจุกตัวสูงเพราะมันถูกผูกขาดของมันเองนะครับตัวอย่างนะครับในตลาดผูกขาดเห็นไม่หนีไม่พ้นนะครับพวกเกี่ยวกับภาครัฐนะครับพวกประปารัฐวิสาหกิจรัฐบาลเป็นต้น นะครับ จริงๆที่สอนในเรื่องของเศรษฐศาสตร์จุลภาคในคลาสเรียนตัวที่เขาเชิญบรรยายหรือตัวที่ผู้สอนไปนะครับก็พยายามจะไม่แตะในเรื่องของกราฟค่อนข้างนะครับ ไม่ได้แตะในเรื่องของกราฟถ้าเราไม่ได้อยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์เพียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามจะสอนในเรื่องของรูปของกราฟเพื่อให้เห็นว่ามันมีการตั้งราคาที่แตกต่างกันมีการแสวงหากำไรที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยกำไรระยะสั้นยังพอมีกำไรระยะยาวมีน้อยมากเพราะมันเป็นกำไรแค่เพียงพอกับธุรกิจแต่ถ้าเป็นตลาดผูกขาดซึ่งเป็นอยู่ขั้วสุดท้ายเลยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดก็คือสิ่งที่เราเขาต้องการก็คือกำไรสูงสุดฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือผู้บริโภคจะไม่ได้ส่วนที่เป็น นะครับส่วนไม่เป็นอะไรครับ consumer surplus นะครับเพราะมันกลายเป็น producer surplus ทั้งหมดแล้วถ้าใครแม่นในรูปของการใช้พื้นที่นะครับเราจะได้จำพื้นที่นะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองนะครับบทแรกๆได้ นะครับ ก็หวังว่าความรู้เนื้อหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับก็คงจะเป็นความรู้เพียงพอที่จะนะครับสอนให้ผู้เรียนเข้าใจถึงในเรื่องของเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับโดยสรุปของเศรษฐศาสตร์จุลภาคที่เราเรียนมาทั้งหมดนี้นะครับผู้เรียนก็จะได้มีความรู้ครบถ้วนตามกระบวนการของหลักการเรียนนะครับเราเรารู้ตั้งแต่ ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์พื้นฐานนะครับประวัติทางเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นความสำคัญและความสัมพันธ์เกี่ยวกับศาสตร์วิชาอื่นๆการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์และการจัดการทรัพยากรมนุษย์ประโยชน์ในการใช้วิชาเศรษฐศาสตร์การจัดการธุรกิจนะครับในคาบในคาบที่เรียนก็จะพยายามทบทวนให้ผู้เรียนเข้าใจว่าบทที่หนึ่งเราพูดถึงอะไรบทที่สองนะครับเราเข้าใจในเรื่องของการดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจกับระบบเศรษฐกิจเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจมีตัวชี้วัดตัวตั้งประเด็นให้รู้จักนะครับเรื่องของกิจกรรมและปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจระบบระบบที่ไปเกี่ยวกับระบบการปกครองเกี่ยวกับตัวสินค้าเห็นไหมครับระบบสังคมนิยมระบบนะครับทุนนิยมระบบเศรษฐกิจแบบผสมระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ตลาดก็จะกลายเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็กลายเป็นอะไรครับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดตลาดผู้ขายน้อยรายและตลาดผูกขาด นะครับในบทที่สองก็ให้เห็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจความหมายของระบบเศรษฐกิจการกำหนดเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันนะครับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่แตกต่างกันนะครับการใช้เครื่องมือต่างๆพอบทที่สามเราพูดถึงตลาดนะครับจากระบบเศรษฐกิจเราเข้าสู่ตลาด เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจถึงกิจกรรมปัญหาพื้นฐานของตลาดในระบบเศรษฐกิจนะครับประเภทของตลาดเครื่องมือกลไกในตลาด การกำหนดเป้าหมายเศรษฐกิจในแต่ละตลาดและตลาดแข่งขันและแข่งขันสมบูรณ์และแข่งขันไม่สมบูรณ์เพื่อให้เห็นภาพวางพื้นก่อนจะเข้าสู่กราฟ พอบทที่สี่เราเริ่มจะแยกฝั่งที่เป็น demand ให้เห็นพฤติกรรมผู้ของบริโภคนะครับทำไมคนเราเลือกซื้อเราเลือกซื้อแล้วเราได้อะไรมีกฎมีเงื่อนไขไหมเรียกว่ากฎของอุปสงค์ปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์ทำไมทำให้เส้น demand เคลื่อนไปทางขวามือทำให้เส้น demand เคลื่อนไปทางซ้ายมือ นะครับพอพอเราพูดถึงเส้น demand สิ่งที่เราสำคัญพยายามจะสอนอยู่ก็คือว่า บนเส้น demand แสดงความสัมพันธ์ของอะไรครับปริมาณและราคานั่นก็คือในบทที่ห้า พอบทที่หกเรามาดูฝั่ง supply เพื่อให้เห็นในเรื่องของพฤติกรรมผู้ผลิตและอุปทานรู้ว่าฝั่งคนขายคิดยังไงนะครับอาจจะไม่เหมือนฝั่งคนซื้อเพราะคนซื้ออยากได้ของถูกยิ่งถูกยิ่งซื้อคนขายยิ่งถูกยิ่งไม่อยากขายถูกไหมครับคิดถึงตัวเรา นะครับหลังจากนั้นเราก็บอกว่าแล้วเขาผลิตทำไมล่ะเขามีเป้าหมายการผลิตนะครับในรูปของทางเศรษฐศาสตร์ก่อนก่อนที่จะไปอยู่บนกราฟเรื่องของต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตต้นทุนนะครับต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปรคืออะไรปัจจัยคงที่คืออะไรปัจจัยผันแปรคืออะไรการแสวงหากำไรจากการผลิตกฎของอุปสงค์ไอ้กฎกฎของอุปทานและปัจจัยที่กำหนดอุปทานทำไมเส้น supply เคลื่อน supply ไปทางขวามือ supply ไปทางซ้ายมือ demand ไปทางขวามือ demand ไปทางซ้ายมือนะครับหลังจากนั้นก็ไปพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของ P และ Q บนเส้นเส้นอุปทานในบทที่ เจ็ด พอบทที่แปดนะครับเราก็พยายามวางพื้นในเรื่องของตลาดพฤติกรรมผู้ผลิตผู้บริโภคนะครับสองคนมาเจอกันแล้วเตรียมจะมาเจอกันนะดูเรื่องราคาดูเรื่องตลาดดูเรื่องอุปสงค์อุปทาน พอบทที่แปดเราพูดถึงอะไรครับเราให้ผู้เรียนรู้สึกถึงการกำหนดราคาและปริมาณสินค้านะครับลักษณะของตลาดโครงสร้างของตลาดการแทรกแซงกลไกราคาการใช้เครื่องมือของราคาบทที่สิบเริ่มพูดถึงราคาและปริมาณในรูปของปัจจัยการผลิตนะครับครอบคลุมถึงปัจจัยการผลิตผลตอบแทนปัจจัยการผลิตการกำหนดราคาและปริมาณปัจจัยการผลิตโดยใช้กลไกราคาการแทรกแซงกลไกราคาในตลาดปัจจัยการผลิตบทที่สิบเอ็ด กลับเป็นวางพื้นของบนตลาดนะครับพูดถึงตลาดนิยามการตลาดเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคดีขึ้นเข้าใจฝั่งผลิตดีขึ้นเข้าใจตลาดมากขึ้นในบทที่สิบเอ็ดพอบทที่สิบสองเราวางพื้นในเรื่องของการกำหนดราคาปริมาณสินค้า นะครับในเรื่องของตลาดแข่งขันอย่างสมบูรณ์เข้าใจในเรื่องของการหา marginal cost marginal revenue นะครับดุลยภาพที่เกิดขึ้นในตลาดแข่งขันสมบูรณ์การพิจารณาราคาตลาดกำไรของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันอย่างสมบูรณ์ในบทที่สิบสอง บทที่สิบสามนะครับเราก็ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของตลาดที่เรียกว่าตลาดผูกขาดอีกขั้วหนึ่งให้เห็นถึงการพิจารณาต้นทุนส่วนเพิ่มนะครับผลผลิตส่วนเพิ่ม marginal cost กับ marginal revenue ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะตลาดผูกขาดเป็นอีกขั้วหนึ่งที่ได้เห็นถึงการที่ผู้ผลิตพยายามที่จะแสวงหากำไรสูงสุดนะครับมีเรื่องของการใช้ราคานะครับตามที่ผู้บริโภคต้องการจ่ายเห็นไหมครับส่วนที่บทที่สิบสี่และบทที่สิบห้าก่อนจบเราก็จะโยงให้เห็นว่าไอ้ตลาดที่เรียกว่าตลาดผู้ขายน้อยรายหรือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดที่อยู่ระหว่างพัฒนาจากตลาดแข่งขันสมบูรณ์ไปยังตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับที่ใช้เครื่องมือในเรื่องของการกีดกันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆระดับของการกีดกันให้ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดทำเป็นเป็นลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยราย พูดถึงแต่ทีทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังหนีไม่พ้นการหาเรื่องของอะไรครับ marginal cost marginal revenue เอ็ม ซี แต่กับ เอ็ม อาร์ ดูราคาที่บนเส้น เอ อาร์ นะครับ เอ็ม ซี แต่กับ เอ็ม อาร์ ดูราคาบนเส้น เอ อาร์ และดูต้นทุนอยู่บนเส้น เอ ที ซี และการพิจารณายากเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะธุรกิจจะรอดไม่รอดก็ต้องดูต้นทุนตัวเองเป็นหลัก นะครับทั้งหมดทั้งปวงที่สอนมานะครับผู้สอนนะครับพยายามจะสื่อให้ผู้เรียนได้ทราบถึงและครอบคลุมในเรื่องของ microeconomic หรือเศรษฐศาสตร์จุลภาคซึ่งเป็นการพิจารณานะครับในเรื่องของการใช้ประโยชน์ของวิชาการนะครับการเข้าใจในรูปของกราฟการเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีนะครับไม่ว่าจะเป็น consumer surplus producer surplus นะครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับการเรียนในระดับ e-learning นะครับมันขาดเรื่องของ practice ในการ นะครับมันอาจจะได้ในเรื่องของการฟังการคิด การเขียนบ้างแต่การถามตอบเนี่ย มันไม่มีนะครับมันเลยอาจจะใช้เวลาที่เร็วขึ้นเพราะจริงๆแล้วในการเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับในระดับปริญญาตรีนะครับก็จะมีการให้นักศึกษา practice มีการบ้านมีการวาดกราฟมีการถามตอบมี practice ในเรื่องของสิ่งที่นักศึกษาอยากรู้หรือสิ่งที่นักศึกษาไม่เข้าใจนะครับแต่ในระดับการสอนนั้นนี้ครับมันเป็นการ one way นะครับคือการที่ นะครับการที่ผู้สอนพยายามจะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้ผ่านนะครับผ่านสื่อนะครับสื่อที่เป็นรูปของวิดีโอแต่ทั้งนี้นั้นนะครับยังไงมีกระดาษกาไหมครับเตรียมตัวจด เตรียมตัวจดอะไรครับเตรียมตัวจดว่าถ้าผู้เรียนนะครับอยากรู้เพิ่มเติมอยากมีความเข้าใจเพิ่มเติมกระดาษปากกาพร้อมหรือยังครับ พร้อมนะครับให้ส่งเมลมาที่ w a r i n t o r n เอาใหม่นะครับ w a r I N T O R N ศูนย์ สอง เก้า at gmail dot com นะครับอ่านว่าวลินทร์นะครับ W A R I N T O R N แล้วก็มี number นิดนึง ศูนย์ สอง เก้า at gmail dot com นะครับผู้สอนก็พยายามจะตอบข้อมูลทั้งหมดที่ผู้เรียนไม่เข้าใจนะครับคีย์มาถามได้คีย์มาได้นะครับหรือถ้ามีอีกเมลหนึ่งนะครับก็ใช้เมลนะครับ sombat นะครับตัวผู้สอนโดยตรงชื่อสมบัตินะครับ at at อะไรครับ at สถาบันก็คือ t n i dot a c dot t h นะครับหวังว่าผู้เรียนนะครับคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยในวิชาเศรษฐศาสตร์สามารถเอาไปใช้เอาไปเรียนรู้เอาไปพูดคุยกับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องของธุรกิจเข้าใจในเรื่องของการผลิตเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเข้าใจในเรื่องของตลาดเข้าใจถึงการที่ธุรกิจจะอยู่รอดไม่รอดนะครับยังไงขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ